สวัสดีครับ ผมนายพันเอื้อผสมพงศ์ รหัสนักศึกษา 004 <coughs> นบครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวเรื่อง แนว กีฬาในรั้วมหาวิทยาลัยก็คือ SDU Taekwondo ครับ SDU Taekwondo แบบเป็นเหมือนยิมหรือว่าเป็นค่ายเล็กๆสำหรับเด็กชั้นประถมแล้วก็ มัธยมต้นๆครับ เพราะว่าเนื่องจาก เป็นกีฬาเฉพาะด้านจริงๆ ก็เลยอยากจะให้ฝึกตั้งแต่นักเรียนเด็กๆ หรือว่า เด็กในรุ่นอนุบาล ประถมเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าหลังจากนั้นจะต่อยอดเป็นนักกีฬามืออาชีพครับ ตัวนี้คือ ที่ฝึกซ้อมเรามีอุปกรณ์ครบมีสนับอุปกรณ์สายจะเริ่มตั้งแต่สายขาวเหลืองเขียวฟ้าน้ำตาลแล้วก็แดงแล้วก็สูงสุดจะเป็น ดำครับ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นดำจะต้องขึ้นดำแดงก่อน แต่ถ้าอายุยังไม่ถึง 15 ปีบริบูรณ์ จะต้องรอจนกว่าอายุจะถึง15 ปีบริบูรณ์เพื่อขึ้นสายดำครับ เป็นข้อบังคับของสมาคมเทควันโด ส่วนนี้เป็นบรรยากาศในส่วนของชุดอุปกรณ์ฝึกซ้อมต่างๆ มีที่นั่งพักให้สำหรับผู้ปกครอง ส่วนการเรียนนั้นแต่ละสายจะใช้การรำหรือเรียกว่าภูมิเซ่ใช้แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่แล้วจะมีการใช้การเตะเป้าหรือว่าการเตะแผ่นไม้นั่นเองครับ แผ่นไม้ก็จะเป็นแผ่นไม้อัด แต่ละสายอย่างสายขาวก็จะมีท่ารำเป็นซิกบ็อกภูมิเซ่ต่างๆ แล้วก็เตะแผ่นไม้นี้ครับ เป็นแผ่นไม้บางๆสำหรับ World of Taekwondo ไม่หนามากครับ สำหรับกีฬานี้เนี่ยมันถือว่าเป็นกีฬาเฉพาะด้านเพราะจะมีสายต่อสู้ก็คือ สายอุปกรณ์มี พวกเฮดการ์ดพวกสนับ เพื่อช่วยในด้านการป้องกันอันตรายเวลาเตะหรือต่อสู้นะครับ ก็พูดถึงถ้ามีคนไหนสนใจหรือว่า อยากเรียนในด้านการป้องกันตัวเทควันโด เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่สามารถ ช่วยได้ในสังคมในปัจจุบันเพราะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนครับ ขอบคุณครับ